สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็พบกับบรรยากาศอ่ากระท่อมครับพี่น้องเนาะบ่ได้ไปไสครับผมครับอากาศก็เย็นสบายครับผมมื้อนี้หนาว หนาวพร้อมแล้วครับผมครับ มื้อนี้ก็มาปิดท้ายรายการด้วยคลิปของพอบางพี่กับเด่นเดินดีเด้อครับพี่น้อง พ่อบางพีและเด่นเดินดีครับผมลาวพัฒนาครับงวดวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ กะลงไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ครบเสร็จแล้วเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้พี่ประกายพ่อเสิร์ช ครับพี่น้องเนาะปูหาเจ็ดแปดครับผมพ่อเจริญศิลป์ครับแล้วก็มาคลิปร่วมครับผม ครับพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับพ่อเสิร์ชครับผมครับ เอา ในคลิปนี้กับพ่อบางพีและเด่นเดินดีครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับสองสำนักนำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณพ่อบางพีและเด่นเด่นดีเด้อครับผม เอฟ ซี ที่เพิ่น ใจดีส่งให้ครับผมครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับงวดนี้เด่นเดินดีเพิ่นกะประกบคู่ให้พร้อมเด้อครับผมเพิ่นประกบคู่ให้พร้อมครับบ่หลายหางครับพี่น้องเนาะครับเอาไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ครับงวดบางหันพอบางพี่เพิ่นเข้าแตะเลขเด่นเด้อครับผมครับ ปกติอันนี้ก็เข้าดีครับพี่น้องเนาะงวดว่าหันพันรุดไปครับ ตามต่องวดสิบเจ็ดครับผม เด่นห้ากับหกครับห้ากับหก สองตัวบนล่างห้าศูนย์ห้าสี่ห้าเจ็ด ห้าแปด หกหนึ่งหกสี่หกแปดหกเก้า กันสองห้าสองแปดและ เจ็ดแปดครับ เลขชุดเน้นของพอบางพี่ก็จะมีหาศูนย์หาสี่หาแปดครับ หกแปด สองห้าแล้วก็สองแปดครับ หกสี่กับหกแปดก็ชนกันหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะ ไม่ว่าจะเป็น พอสุรินทร์หรือว่าพอแสวงหรือว่าอีกหลายเซียนอยู่ครับผมหกสี่หกแปด ครับ มาเบิ่งเลขอ่าสิบหน่วยบนเด้อครับผมสิบหน่วยบน แปดเก้าสอง สิบหน่วยล่างแปดเก้าสองเอาเล่นง่ายเลยครับพี่น้องงวดนี้ เลขสิบหน่วยเพิ่นชนกันครับ สามารถเอาเด่นเดินดีมาประกบได้เด้อได้เลยเด้อครับผมครับ แปดเก้าสองครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอา เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง ครับ อันนี้เป็นชุดของพอบางพี่ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ลาวพัฒนากันเลยครับ ครับ เพราะว่าหันเพิ่นหลุดครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นเข่าแล้วก็หลุดแล้วก็เข่าแล้วก็หลุดอีกครับผม เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสิบหก เด่นบนล่าง เก้าศูนย์หนึ่ง ครับ งวดนี้เพิ่นประกบคู่ให้พร้อมเด้อครับพี่น้อง เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง และ หนึ่งศูนย์ ครับผม ครับเพื่อมานำกันครับพี่น้องเนาะ บ่แน่เด้อครับพี่น้องเลขไทยออกเก้าศูนย์เลขลาวอาจสิเก้าศูนย์อีกก็ได้ครับ กอดข้อกันบ่ครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ผู้เพิ่นกะ จับหนึ่งเก้าศูนย์เลยครับพี่น้องงวดนี้ ครับลงคลิปไปแล้วเด้อครับผม แล้วก็สองตัวเพิ่นกะเก้าศูนย์ครับผมอาจารย์ผู้ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขกะ ตาม ที่เพิ่นคำนวณได้ครับผมครับลองเบิ่ง เก้าศูนย์หนึ่งครับ ถ้าเอาพอบางพี่กับเด่นเดินดีมาเบิ่งใส่กันด้วยครับพี่น้องบัดนี้ ครับ เก้าศูนย์หนึ่งประกบแปด เก้าสองนี่ครับผมแปดเก้าสอง ครับ อาจจะมีเพิ่มมากก็จะเป็น เก้าเก้าครับพี่น้องเนาะเก้าสอง ศูนย์สอง ศูนย์แปดครับผมแล้วก็ หนึ่งแปด หนึ่งสองนี่แหละครับผม ก็คือเอา เด่นเดินดีนี่มาประกบกับแปดเก้าสองนี่ครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับผม เก้าศูนย์หนึ่งครับ เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะอาจารย์ผู้เพิ่นก็ให้คือกัน กอดข้อกันมาสามตัวนี่ก็เฮ่เลยครับผม เพิ่มเติมด่วนๆมาอีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องเนาะแม่มะลิฉัตรลาวพัฒนาเด้อครับผม วิ่งลูดเจ็ดกับสี่ครับผม ลองเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะ เลขวิ่นแม่มีสามสี่ห้าเจ็ดเก้าครับผม จับคู่ สามห้าสามสี่สามเจ็ดสามเก้า สี่ห้าสี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดเก้าครับผม กันเบิ้ลสามสามสี่สี่และเจ็ดเจ็ดครับพี่น้อง ครับ เป็นสำนักที่สามครับพี่น้องเนาะรวมอยู่ในเด่นเดินดีกับพอบางพี่เด้อครับผม ลาวพัฒนาแม่มะลิฉัตรครับผม เอาลองเบิ่งพิจารณาไปนำกันครับผม เจ็ดกับสี่ครับ เอาครับพี่น้องครับผมกะได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะสามสำนักครับผมพ่อบางพี เด่นเดินดีแล้วก็ แม่มะลิฉัตรครับผมครับ เอามาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งได้ครับผม อันนี้พ่อบางพีครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อบางพี แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ แล้วก็เด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดีกับ เก้าศูนย์หนึ่งครับผม ประกบกับเลขหลักสิบหลักหน่วยบนพอก็ได้เด้อครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ครับ แล้วก็เลขของแม่มะลิฉัตรครับพี่น้องเนาะลองเบิ่งไปน้ำกันครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาเด้อครับผม ครับงวดนี้แม่ให้วิ่งรูดเจ็ดกับสี่ครับผมเจ็ดกับสี่ ครับแล้วก็ ชุดวินก็จะมีสาม สี่ ห้า เจ็ด เก้านี่ครับพี่น้องลองวินเบิ่ง หรือว่าจะไปเทียบเคียงกับพอเสิร์ชก็ได้เด้อครับผมเลขวินสาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ครับสองตัวก็จะมีสาม สี่ สาม ห้า เจ็ด ห้า สาม เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เก้าครับผม กันเบิ่นน้ำเด้อครับพี่น้องวันศุกร์สาม สาม สี่ สี่ เจ็ด เจ็ดครับผม ครับนี่ก็เป็นแนวทาง ตัวเลข อีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องเนาะสำนักล่าสุดเลยครับผมครับคลิปนี้ก็จะมีตัวเลขของพอบางพี่เด่นเดินดีแล้วก็ แม่มะลิฉัตรเด้อครับพี่น้องสามเซียนครับผม ครับน้ำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณแม่มะลิฉัตรพร้อมครับผม ครับ เอาครับพี่น้องครับผมกะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับผมสองสำนักนี่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นสิกอดข้อกันมาอีกบ่ครับผม ครับระหว่างเด่นเดินดีกับพอบางพี่ครับผมเก้าศูนย์หนึ่งครับกับแปดเก้าสอง ครับบ่ได้จับคู่ให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ เอานี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนา ล่าสุดครับผมครับที่ลงไปแล้วก็มีหลายสำนักอยู่ครับผมครับบ่ว่าจะสำนักใหม่หรือว่าสำนักเก่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็พิจารณาลองเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผม สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกสิบหกครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับ ลาวพัฒนา สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ